Amazing สุดๆอมกอมกขอยาดมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาภาพกบ
แฮ่พบกับ
พบกับ
มุกบ้านๆอีกแล้ว
อีซูซุ อีเนี่ยนึกไม่ออกแล้วว่า
<laughs> ISUZU CHUB พาเที่ยวซีซั่น2
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดปากคลองมะขามเท่านะคะ หรือวัดหลวงปู่สุขนั่นเองที่จังหวัดชัยนาทนะคะวันนี้เรามากับรถอะไรคะพี่เบิร์ต
ครับผม วันนี้เรามากับรถ V-Cross นะครับ 4x4 นะครับสีเทาแลมโบสีใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับผม
เราเข้าไปไหว้พระกันดีกว่าค่ะ ไป let's go
ไป และอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับเวลามาวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเราก็จะมาลอดใต้ฐาน หลวงปู่ศุข กลับเพชรนะครับก็คือจะกลับร้ายกลายเป็นดีร่ำรวยเงินทองเดี๋ยวเราทุกคนไปลอดพร้อมๆกันนะครับ
เชิญค่ะ
ไป
ไปก่อนเลยค่ะพี่เบิร์ต
เราต้องพนมมือด้วยนะครับ
กี่รอบคะ
3 รอบครับผม
โอเคค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะครับหลังจากไหว้พระขอพรเสร็จแล้วเนาะขาดไม่ได้เลยเราจะไปเสี่ยงเซียมซีกันเพื่อเอาเลขอ๋อไม่ใช่
วัตถุมงคลค่ะ เราต้องไปเช่าค่ะบูชาเช่าเพื่อความปังในชีวิตของเรา
เราจะมา บูชา ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูวัตถุมงคลของวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ
อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับลูกค้า Isuzu ที่ออกรถกับนันไปนะคะไว้แขวนหน้ารถเพื่อการเดินทางการขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเงินทองยอดตังค์เข้าตัวเองแต่อันนี้ไม่เกี่ยวแต่อันนี้ก็คือได้ ก็คือเราต้องมีติดรถคือของมันต้องมี ปังเอยปังใจ
และจุดนี้นะครับที่เรายืนอยู่ด้านหลังของเรานะครับกำลังก่อสร้าง
สร้างหลวงปู่ศุขนะคะที่ใหญ่ที่สุดใน
นะครับ
จะว่าเอเชียก็ไม่ใช่น่าจะเป็นโลกใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็หลวงปู่สำราญนะคะแล้วก็กรมหลวงชุมพรใช่
มาหลวงชุมพรหรือ เสด็จเตี่ยของเรานี่เองนะครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้คือเรื่องเล่าส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลคือหลวงปู่ศุขเขาขึ้นชื่อลือชาเขาสามารถเสกใบมะขามให้เป็นผึ้งได้เสกคนให้เป็นจระเข้แล้วอันนี้เจอประสบการณ์กับตัววันนั้นก็คือนันไปสอยมะม่วงที่หลังบ้านอันนี้ไม่ตลกนะแต่ไม่รู้ทำไมขำไปสอยมะม่วงที่หลังบ้านก็มีพี่อยากไปด้วย ฉันอยู่สอยได้ไม่ถึงไปสอย ไม่ค่ะรังผึ้งแตกค่ะ ฉันโดนต่อยเต็มตัวเลยแต่รุ่นพี่ฉันถอดเสื้อแต่ไม่โดน ต่อยรู้ไหมทำไม ฉันก็ถามเล่นๆว่าแขวนพระอะไรสรุปเขาแขวนหลวงปู่ศุขแขวนจริงอันนี้เรื่องจริงสรุปเขาไม่โดนผึ้งต่อยเลยฉันโดนต่อยทั้งตัวเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไหว้หลวงปู่สุขกันเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็หาที่พึ่งทางจิตใจก็มาได้เลยที่วัดหลวงปู่สุขนะคะ หรือวัดปากคลองมะขามเฒ่า ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะหน่อย แต่ถ้าอยากมาแบบชิลๆไม่ร้อนมาก ก็คือมาวันธรรมดาไม่ต้องเบียดเสียดกับใคร แต่ก็ร้อนแหละ
ครับผม
ต่อไปเราก็ไปวัดที่2กันเลยนะคะ ที่วัดไกลกังวลอำเภอหันคาค่ะ เจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดที่2กันแล้วนะคะ เราอยู่ที่วัดเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรม หรือเรียกชื่อว่าวัดไกลกังวลนะคะ
ครับผม
ข้างในมีอะไรกันบ้างคะพี่เบิร์ต
ข้างในก็จะมีนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมแล้วก็รอยพระพุทธบาทครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับว่าความสวยงามเป็นยังไงบ้าง
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถูปแล้วก็ขึ้นไปชมวิวข้างบน เดินไปประมาณ 758 รอบก็จะถึงข้างบนบนยอดเขาแล้วเราก็จะเห็นแบบซีวิวทั่วจังหวัดชัยนาทเชิญค่ะ Amazing สุดๆอมก อมกขอยาดมหน่อยค่ะ ก็คือเหนื่อยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวพึ่ง เหนื่อยเดี๋ยวขอทำหน้าใหม่
Wow.
เราเตรียมอาหารมาเยอะมาก ชื่อดึง
เป็นผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งกรอบ อร่อยไม่ไหวกินได้ทั้งคนและเต่าแล้วก็กวางเดี๋ยวน้องๆเขาจะต้องตื่นเต้นมากเลยเธออย่าพึ่งเธออย่าพึ่ง ค่ะตอนนี้เราก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็คือปิดจ็อบกันที่ให้อาหารน้องกวางก็คือวันนี้เมื่อเช้าเราก็ไปวัดหลวงปู่สุขเนาะที่วัดปากคลองแล้วก็สายๆก็มาที่วัดไกลกังวลเนาะกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
วัดปากคลอง ใครว่างเว้นหรือแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะ
ก็มาเที่ยวได้นะคะ
มาเที่ยวตามที่เราไปได้นะครับผม
Okay.
ก็สุดท้ายนี้ก็
ขอค่ะฝากเพจนะคะของ ISUZU CHUB ชัยนาทนะคะ Isuzu อุทัย
ครับผม
อุทัยด้วยเนาะโอเค
คิดจะซื้อรถ
คิดถึง ISUZU CHUB นะคะ
คิดถึงอีซูชับนะครับ ส่วนจะซื้อกับใครก็ผมเบิร์ด
ก็
อีซูป้ายแดงครับ
ค่ะ โอเคค่ะของนันนะคะเพจนันนี่โปรดีที่นี่ที่เดียวนะคะทักเพจได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่กดแชร์กดใช้ไม่ใช่
ไลค์ นิดนึงก็เอา
กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลาก่อน
เพราะเธอมีโทรศัพท์หรือเปล่ากดไลค์เดี๋ยวนี้กดแชร์กดติดตามยังไม่รู้เรื่องกินแล้วยังไม่มีประโยชน์เข้าเพจนันนี่หมีจัมโบ้เดี๋ยวนี้เข้าเพจค่ะ